สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ หัวข้อนี้คือพลังชีวิตของคุณจะเป็นยังไงในปี 69 มาดูกันนะ พลังชีวิตนะคะ ก็จะหมายรวมถึงพลังสติปัญญานะคะ พลังกาย พลังใจ พลังความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็พลังจิตด้วยนะ พลังสมองนะรวมกัน มาดูกันนะคะว่าปีหน้าเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะมีพลังชีวิตเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะ มา ขอพลังงานชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันเลยนะ มาดูกันนะคะว่าปีหน้านะคุณจะเป็นยังไงนะคะ พลังชีวิตเนี่ยสำคัญนะ มันเป็นการขับเคลื่อนตัวคุณนะ มาดูซิว่าจะขับเคลื่อนตัวคุณไปในทิศทางใดบ้างนะคะ แล้วไพ่จะบอกอะไร โอ้โห สุดยอดนะคะ คิงเหรียญนะ คิงเหรียญมาเลย อุ้ย ควีนเหรียญ สุดยอดนะคะ 3คทา เอาแล้ว โอ้อัศวินเหรียญ เหลือเด็กเหรียญมาให้ครบ มาให้ครบมานะคะ เป็นราชินีไม้เท้านะคะแม่หมอก็ลุ้นให้ออกมาเป็นเด็กเหรียญนะ เอาให้ครบเลยนะคะ สุดยอดมากๆ เกินคำที่จะบรรยายนะสำหรับชาวเมถุนนะคะ ไพ่นะมาทั้งคิงเหรียญมาทั้งควีนเหรียญมันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและจิตใจและความมั่นคงทางด้านการเงิน ความคิดและสติปัญญา แม่หมอบอกเลยว่าพลังชีวิตของคุณเป็นสีทอง พลังชีวิตของคุณสว่างมากนะสำหรับชาวเมถุนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะพลังชีวิตคุณในปีหน้านะมีเกณฑ์ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขสบาย ความมั่นคง ทั้งทรัพย์สิน การเงิน ความเมตตา ต้องการอะไรอ่ะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ จิตใจของคุณก็หนักแน่นมั่นคง จะคิดหรือจะทำอะไรจะมีเหตุมีผล เฉลียวฉลาดในการดำรงชีวิต เฉลียวฉลาดในการวางแผนการเงินและการงาน นะ หรือแม้แต่กระทั่งการทำธุรกิจก็ตาม ทุกอย่างนะคะ มันเป็นพลังชีวิตที่ดีมากๆนะ สามารถผลักดันชีวิตคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย นะ มีในเรื่องของความรอบคอบ เฉลียวฉลาดทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การวางแผนทุกอย่างมันดีหมดเลย ร่างกายก็แข็งแรงด้วยนะคะ แข็งแรงดี แล้วก็มีธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะ เด่นที่ชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟเห็นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณเองมีไฟในเรื่องของการทำงาน การ กระฉับกระเฉงในการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัว การที่จะออกเดินทาง การที่จะออกพบปะ หรือการที่จะออกไปแสวงหาอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ชาวเมถุนเนี่ยคล่องตัวด้วยนะคะ คล่องตัวมันเหมือนกับการขับเคลื่อนไปแบบหนักแน่นน่ะ ขับเคลื่อนไปแบบมีเหตุมีผล มีการวางแผน มีความอดทน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันเป็นแบบนั้น นะคะ การลงทุนอะไรใหม่ๆมันทุกอย่างเลยแล้วกันสำหรับชาวเมถุนถือว่าดีมากๆนะคะ โอกาสใหม่การหาทางออกมันมาหมดวิสัยทัศน์นะคะ วิสัยทัศน์มันสมองพลังสติปัญญาของคุณก็โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะ การมองโลกในแง่ดี นะ ไม่ว่าจะเป็นสัมพันธไมตรีหรือใดๆก็ตามของคุณจะค่อนข้างมันกลมกลืน มันมีความเป็นมิตร มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทันสมัย มันเป็นแบบนั้นไปหมดเลยอะนะสำหรับชาวเมถุน โอ้โห สุดยอด มาดูต่อนะคะ เปิด5ใบแรกแทบจะแบบไม่ต้องเปิดอีกก็ได้อะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ครบสูตรนะคะ เพราะว่ามันชีวิตคนเราเนี่ยมันยังมีเรื่องราวหลากหลาย แล้วก็มันหลายมุมมองหลายแง่มุมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมองแค่จุดตรงนี้มันไม่ได้เนาะ มาดูกันต่อนะคะ พลังชีวิตของคุณจะเป็นยังไงอีกนะในปี 69 นะ แม่หมอยังเปิดไพ่ไม่ครบเนี่ยก็ยังถือว่ามันอาจจะมีต้องมีแหละนะ จุดบกพร่องหรือว่าสิ่งที่ไพ่จะต้องเตือนนะ และสิ่งที่คุณควรจะทำแบบนี้ มาดูกันนะคะ โอ้ สุดยอดเลยนะ มาทั้งคิงไม้เท้านะคะ ควีนไม้เท้า แล้วก็ไพ่เด็กไม้เท้า อุ้ยสุดยอดจริงๆ ดูต่อนะคะ คิงดาบ ดาบมาแล้วนะคะ เหลือถ้วย โอ้โห ไพ่พระมาเยี่ยม เยี่ยมยอด นี่ โอ้ Knight of Wands นะคะ สุดยอดเลย สำหรับไพ่คทาเนี่ยมาครบเลยนะ มาทั้งคิง ทั้งควีน ทั้งไพ่อัศวิน ทั้งไพ่เด็กนะ มาครบ นะคะ แล้วก็คิงดาบมาอีกหนึ่งใบนะ มีแต่ไพ่ใหญ่ๆ แล้วก็ไพ่ พระหนึ่งใบ ไฟแรงมากในปีหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเสน่ห์ในตัวของคุณนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่า ปีหน้าพลังชีวิตของคุณ ไม่ต้องเต็มเปี่ยม จะว่าเต็มเปี่ยมมันเกินทะลุมันล้นน่ะ <coughs> ทั้งกำลังกายกำลังใจมัน perfect ไปหมด มันปราดเปรียว มันกระฉับกระเฉง มันคล่องแคล่ว มันว่องไว มันประสบความสำเร็จและผสานกับความหนักแน่น เหตุผล วางแผน คือทุกอย่างมันมาดีหมดเลย มันเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นปีหน้าชัยชนะเป็นของคุณ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน คุณจะกวาดชัยชนะอะไรบ้างล่ะ คุณอยากได้อะไรบ้าง มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ความคิดสติปัญญามันแบบมันเฉียบแหลม มันฉลาดมากๆ แล้วมีคิงดาบขึ้นมาด้วย นะคะ คิงดาบเนี่ยนะมันเป็นพลังมากๆเลย คุณจะอาจหาญตัดสินใจความคิด คุณจะตัดสินใจไปด้วยสติปัญญานะคะ ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรู้ด้วยความสามารถและความฉะฉานชัดเจน มันเป็นแบบนั้นนะคะ การแก้ปัญหาทุกอย่างมันรอบคอบไปหมด นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ มันรอบคอบไปหมด มันเฉียบแหลมไปหมด มันเป็นแบบนี้นะคะ การเป็นผู้นำ การมีอำนาจวาสนาสูงสุดสำหรับชาวเมถุนนะคะ เพราะมีไพ่คิงขึ้นมาถึง3ใบเลยนะ คุณจะเป็นผู้นำที่เก่งมากๆ ถ้าปีหน้าคุณสามารถผลักพลังชีวิตคุณผลักดันให้คุณขึ้นสูงเนาะ คุณจะเป็นผู้นำที่เก่งมากๆ แล้วมีวิสัยทัศน์ที่มันกว้างไกล คุณจะมีทั้งความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ มีความคล่องตัว มีไหวพริบที่มันคล่องแคล่วรวดเร็วนะคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ มีลูกเล่นก็ได้ มีลูกเล่นในการปรับเปลี่ยน มีลูกเล่นในการเจรจาต่อรองหรือในการสื่อสารที่จะ เจรจาใดๆก็ตามนะ ทั้งการงานการเงิน ธุรกิจของคุณมันเป็นไปได้ดีมากๆ การงานจะโดดเด่นมากๆ การเงินไม่ต้องพูดถึง คุณสามารถลงทุนหาเงินได้หลายช่องทาง แบบนี้เป็นต้น นะคะ แล้วก็มีไพ่พระมาด้วยนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าพลังสติปัญญาของคุณสามารถที่จะทำได้ทุกๆอย่าง แม้กระทั่งการเรียนรู้นะ การเรียนอะไรที่มันลึกซึ้ง การเรียนอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนทางด้านจิตวิญญาณก็ดี หรือเรียนทางโลกที่มันแบบซับซ้อนอ่ะ คุณก็จะทำได้ดี คุณจะทำได้เก่งมากๆ พลังชีวิตของคุณจะมีความสุขุมและรอบคอบมากขึ้น อย่างที่บอกเลย มีเหตุมีผล มีระเบียบมีวินัยนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบ แต่สิ่งที่สำคัญที่ชาวเมถุนมีก็คือความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องการรู้ถูกรู้ผิดนะคะ ชาวเมถุนจะรู้ถูกรู้ผิดได้มากขึ้น แล้วจะดำเนินชีวิตในสายที่ขาวสะอาดมากขึ้น จะเป็นแบบนั้นใครที่ขาวอยู่แล้วก็จะขาวขึ้นไปอีกสะอาดขึ้นไปอีกนะ ทั้งด้านจิตใจและการดำเนินชีวิตมันเป็นแบบนั้น ไพ่พระก็คือไพ่สติใบหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะ คือไพ่สติคือไพ่ของที่ปรึกษาคือไพ่ของครูบาอาจารย์และการแก้ไขปัญหาหาทางออกแบบนี้ นะจะมีไฟมากๆทะเยอทะยานปีหน้าจะเป็นอะไรที่ทะเยอทะยานสูงอยากได้อะไรต้องได้อยากทำอะไรต้องทำแล้วจะทำสำเร็จด้วยนะคะด้วยความที่คุณมีพลังครบทุกอย่างทั้งพลังสติปัญญาพลังความรู้ความสามารถพลังกายพลังใจคุณมาเต็มแม่หมอบอกแค่นี้เลย เปิดมาหลายราศีเมถุนนี่เลิศสุดเลยนะคะ มาดูต่อนะ สุดยอด พลังชีวิตคุณจะเป็นยังไงในปี 69 มาดูกัน Judgment เยี่ยม3ถ้วย5เหรียญ ระวังความใจร้อนนิดนึงนะคะ8ถ้วยแล้วก็ Devil โอเคอันนี้คือสิ่งที่ต้อง ระวังหรือว่าไพ่เตือนละนะ โอเค <coughs> ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนปีหน้าจะเป็นพลังที่เกี่ยวกับการฟื้นตัวนะ ปีนี้เนี่ยแม่หมอจะบอกว่าต่อให้ชาวเมถุนจะเป็นยังไงก็ตามนะคะจะเจอความผิดหวังความเสียใจ หรือการที่จะต้องออกจากงานตกงานธุรกิจเจ๊งหรืออะไรก็ได้ที่มัน หรือประสบอุบัติเหตุอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะ ปีหน้ามันจะเกิดการฟื้นตัวนะ คุณพลังงานของคุณจะสดใสไพ่ถ้วยเริ่มมาแล้วเนาะ ไพ่ถ้วยมาแล้วแต่ก็มี8ถ้วยนะคะคุณจะ มีในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะความสุขนะไพ่ถ้วยคือความสุขนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นชัยชนะการเฉลิมฉลองนะคะพลังชีวิตของคุณจะผลักดันให้คุณเขาเรียกอะไรนะฟื้นตัวเกิดใหม่อ่ะมันเป็นพลังของการเกิดใหม่พลังของการพลิกฟื้นขึ้นมานะคะจะทำให้คุณสุขแล้วก็สดใสสดชื่นแต่มีเดวิลขึ้นมาสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคือชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเวลาเราได้ดิบได้ดีแล้วเวลาเราเติบโตแล้วคนเราทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะชาวเมถุนนะ จะเหลิงและจะหลงอยู่ใน เงินอำนาจชื่อเสียงแบบนี้นะถ้าหลงผิดคิดผิดทำผิดมันจะวนลูปให้คุณลงต่ำใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะเดวิลมาสำคัญมากๆเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะมันจะผลักดันพลังด้านมืดมาสู่คุณ นะคะ Devil เนี่ยหมายถึงการทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรม นะพูดในสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดีสุรายาเสพติดหรือว่าการพนันใดๆก็ตามที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายผิดศีลธรรมงดได้งดเว้นได้ต้องเว้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะนำคุณไปสู่ความเสียหายขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะนี่เหมือนมันขึ้นมาขัดนะมันขึ้นมาขัดมันมาเห็นเหมือนแบบเห็นคุณดีอ่ะพยายามจะดึงคุณลงต่ำไปอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นระวังจิตระวังใจในด้านนี้ให้ดีๆ <coughs> มีเกณฑ์การที่ต้องละทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะเมถุนนะในปีหน้า มาดูกันต่อแต่ถามว่าต้องห่วงไหมไม่ต้องห่วงนะคะพลังชีวิตดีมากนะคะ มาดูอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะพลังชีวิตของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในปี 69 จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ สุดยอดพระนางปารวตีนะใบแรก พระเพลิงนะคะ แล้วก็พระตรีมูรติระวังคำพูด พูดร้ายแล้วก็ จักสุทัศนะนะคะสุดท้ายเป็น พระนารายณ์นะ ชาวเมถุนสามารถทำอะไรได้หลากหลายอย่างในปีหน้านะคะ อาจจะมีสิ่งให้ทำหลากหลายก็ได้ถ้าจะแปลอีกมุมหนึ่งเนาะมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวเมถุนก็คือระวังในเรื่องของคำพูดแค่นั้นแหละนะอย่าใช้คำพูดที่ไม่ดี อย่าใช้คำพูดที่แรงทำร้ายคนอื่นแบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ระวังมากๆคือในเรื่องของคำพูดนั่นเองมันจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณเองแบบนี้เลยนะคะ นะต้องใช้คำพูดที่ดีคำพูด ส่อเสียดก็ดีหยาบคายด่าทอนี่นะต้องหยุดนะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไพ่นี้บ่งบอกให้คุณสงบจิตสงบใจเห็นไหมมาติดกันสงบจิตสงบใจนั่งสมาธิสวดมนต์และภาวนามากๆนะคะคุณจะได้ระงับ ความร้อนแรงไม่ให้มันแสดงออกมาทางกายและวาจาได้มันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเยอะ รวมถึงสุดท้ายเนี่ยก็จะกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเองด้วยให้คุณบำเพ็ญเพียรคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดนะ ชาวเมถุนนะคะใครที่บำเพ็ญเพียรมาอยู่แล้วบำเพ็ญต่อไปนะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแต่มันก็จะมีในเรื่องวิบากกรรมนั่นแหละที่เข้ามาแล้วทำให้คุณต้องทำสิ่งที่ไม่ดีออกไปหรือพูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันจะมีวิบากเข้ามาขวางเพราะฉะนั้นถ้าคุณนิ่งสงบหรือมีสติสมาธิมากขึ้นเท่าไหร่คุณจะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้ นะ มันเป็นลักษณะนั้นทุกอย่างแหละก่อนที่เราจะได้อะไรดีๆแบบขั้นสูงสุดอะนะขั้นสูงอย่างเงี้ยมันจะมีมารเข้ามาขัดเราจนถึงที่สุด นะจะขัดเราจนถึงที่สุดเลยแต่มีพระตรีมูรติขึ้นมานะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพรที่คุณจะสมหวังทุกอย่างทุกประการเลยนะคะจะโดดเด่น เรื่องของความสำเร็จ แบบนี้เป็นต้น นะธรรมจักรขึ้นมามันจะถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่มันเหมือนกับว่าคุณต้องปล่อยวาง เขาเรียกอะไรถ้าคุณอยากมันเหมือนกับไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าคุณต้องปล่อยวางภาระ ถ้าเป็นในทางปฏิบัติถูกไหมขันธ์ห้าคือภาระคุณต้องปล่อยวางขันธ์ห้าแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าในทางโลกนะคะอะไรที่เป็นภาระฉุดรั้งความเจริญรุ่งเรืองหรือการไปข้างหน้าของคุณคุณก็ต้องปล่อยวางสิ่งนั้น นะถ้ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณแบบนี้มาดูกันต่อนะคะ พลังชีวิตของคุณจะเป็นยังไงในปี 69 มาดูกัน โอ้โห พระแม่กาลีนะ เยี่ยมนะคะ พระอัฏฐนารีศวร โอ้ ยกเขาโควัฒนะ นางโมหินีนะ แล้วก็พระขันธกุมาร อย่าหลงตัวเองนะ คุณจะหลงความเก่ง คุณจะหลงความเก่ง คุณจะหลงความสามารถ ของตัวคุณเองมากๆ มันมีมารทำให้คุณหลงนะคะ มันมี อำนาจมืดบางอย่างทำให้คุณหลงแบบนี้ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนเนาะ คุณต้องละทิ้งอะนะ อย่าอะไรที่มันเป็นความคิดที่ผิดน่ะ ทำให้คุณมัวเมาลุ่มหลงหลงตัวเองหลงอะไรแบบนี้ อันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ แข็งแกร่งมากๆแหละในปีหน้าชนะศึกศัตรูหมดพลังชีวิตของคุณแรงนะแม่หมอบอกแค่นี้นะแรงมากๆเป็นพระแม่กาลีขึ้นมาเห็นไหมเหยียบหัว อะไรอะอสูรน่ะเหยียบศีรษะอสูรเอาไว้แบบนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแกร่งเกินใครนะปีหน้านะคะไม่มีใครทำอะไรได้ต้องบอกแบบนี้ไม่มีใครกล้าด้วยนะคะจะอยู่เหนือสิ่งชั่วร้ายนี่ใจใหญ่ใจโตมากๆนะแต่อย่างที่บอกแหละระวังเรื่อง การทำสิ่งผิด พอใหญ่ใจใหญ่ใจโตปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มแล้วนะแบบ มาเฟียนักเลงใช่ไหมแล้วก็ไปเกี่ยวกับเล่ห์เหลี่ยมการพนันกลโกงหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้นะ นะแล้วอัธนารีสวนมันเป็นมืดกับสว่างด้วยนะคะมันจะอย่างละครึ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องผลักดันในด้านสว่างให้มากที่สุดแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวปีหน้าคุณจะได้ใช้อันนี้ด้วยแหละใช้ความสามารถพิเศษหรือความเก่งของคุณทำอะไรได้หลายๆอย่างเลย มาดูกันต่อนะคะ พระแม่อลักษมีนะคะ โอเคไพ่เตือนอย่างแรงเลยนะคะสำรับแรกอวยหน่อยนะสำรับนี้เตือนบ้างอวยบ้างอะมาดูกัน โอ้แต่เตือนเยอะนะคะเป็นอันนี้สัมมนขากันนะพระแม่อลักษมีนะ แล้วก็สุดท้ายเป็นพระศิวะกับพระแม่ปารวตีโอเค ระวังเรื่อง อบายมุขจริงๆนะเนี่ยอบายมุขสิ่งผิดนะการถูกล่อลวงให้ทำสิ่งผิดปิดหูปิดตาแบบนี้เป็นต้นบางคนรวยไงพอรวยเสร็จถูกหลอกเข้าใจเนาะ นะระวังการถูกหลอก กำลังระวังแบบถูกชักจูงไปในทางที่ผิดน่ะระวังเรื่องเอกสารคดีความการติดต่อลงสัญญาทุกอย่างจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะมีคนรู้เห็นน่ะมีพยาน เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็อย่ายึดเอาตัวเองเป็นใหญ่นะเพราะฉะนั้นต้องหาที่ปรึกษาที่พึ่งให้ดีๆเลย นะคะระวังเรื่องอิทธิพลมืดด้วยนะเรื่องไม่คาดฝันอันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนไพ่บอกแหละคุณต้องฝึกสมาธิฝึกสติให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะรู้เท่าทันจิตของตัวเอง แล้วคุณ จะสามารถอยู่เหนือกิเลสอะกิเลสที่มันอยู่ในใจที่มันจะดึงให้คุณไปหลงผิดคิดผิดแล้วก็ทำผิดน่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสติในการรู้จิตรู้ใจตัวเองปุ๊บเราก็จะหลงไปได้ง่ายเหมือนกัน นะคะ เนี่ยไพ่นี้ก็คือการถูกหลอกถูกแทงข้างหลังเหมือนกันนะคะ อย่างว่าเนาะเงินมันมานะ เงินมันมาคุณจะไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาก็จะมีแต่เข้ามาหลอกลวงนะ และสุดท้ายเป็นยังไงเป็นแบบกันนะเลยนะ จะล้มเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ระมัดระวังตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย เนี่ยสัมมนขาก็คือการหลอกลวง แล้วก็เชื่อใจเฉพาะคนที่ไว้ใจเท่านั้น เชื่อใจเฉพาะคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น นะ เป็นลักษณะนั้น แต่ของคุณเนี่ยมันก็จะมีแหละที่ว่าผลบุญมันจะเข้ามาช่วยเหลือ นะ ตลอดทั้งปีเนี่ยมันจะแบบมีแต่บุญกุศลส่งทั้งปีมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นวิบากกรรมหรือว่ากรรมอกุศลส่งผลนะคะ ถ้าคุณมีบารมีมากสร้างบุญมามาก บุญตรงเนี้ยอันนี้คือบุญจะเข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์ที่มันเลวร้ายในสถานการณ์ที่คุณกำลังจะหลงผิดคิดผิดทำให้คุณตาสว่างแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้ไปวันที่คุณฟังคลิป ใครยังไม่เคยสวดมนต์และนั่งสมาธิทำทุกวัน ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยใครไม่รู้วิธีปฏิบัติฟังธรรมหลวงพ่อประโมทก็ได้ หลวงพ่อวิริยังก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหลวงพ่อพุธ ได้หมดนะคะให้ฟังกันละกันให้รู้วิธีทำวิธีปฏิบัติ นะ จุดนี้จะช่วยคุณได้ กำลังบุญในอดีต กำลังบุญที่คุณทำเนี่ยนะจะช่วยได้มาดูกันต่อนะคะพลังชีวิตคุณจะเป็นยังไงอีกในปี69มาดูกัน อัศวัตถามาโอ้โห เสาพรหมเมธโอ้โหนารายณ์บารจีนะคะเยี่ยมมากดินแดนแห่งเทวปรัชแล้วก็ ฤาษีวยาสะนะคะก็บ่งบอกถึงในเรื่องของสติแหละนะคะสุดท้ายแล้วนะต้องมีสติและปัญญาจะช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้ทุกอย่างและจะทำให้ชีวิตของคุณสว่างไสวมากๆนะคะ ฤาษีวยาสะก็คือไพ่พระพฤหัสนั่นเองพระพฤหัสคือเทพแห่งปัญญานะคะ ที่จะช่วยให้คุณไขปัญหาไปได้ทุกอย่างมันก็เหมือนกับไพ่พระในสำรับเนี้ยเนี่ยไพ่พระที่มันขึ้นมา อันไหนเอ่ยนี่ไพ่พระนะคะ นะปัญญาเนี่ยมันคือแสงสว่างนะคะที่จะทำให้คุณ หลุดพ้นจาก อำนาจมืดนะคะหรือว่าทางตันต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้น จะคิดหรือจะทำอะไรต้องมีสติวางแผนอย่างเป็นระเบียบแบบแผนนะคะนารายณ์บารจีนี่การเงินการทองจะเพิ่มพูนคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากเลยนะชาวเมถุนนะคะต้องแข็งแกร่งนะคะแข็งแกร่งต่อคุณธรรมและความดีและการยืนหยัดในด้านที่ดีในด้านสว่างชีวิตคุณก็จะสว่าง นะคะถ้าเราหันไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมชีวิตมันจะมืดมนพลังมืดจะเข้าครอบงำเลยนะจะบอกให้นะคะสุดท้ายแล้วมันจะต่ำมันจะตกต่ำมันเป็นแบบนั้น นะจะมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมากมีชื่อเสียงแล้วโดดเด่นมากๆเลยใครๆก็เข้าหา เพราะพลังชีวิตของคุณแม่หมอบอกแล้วมันเป็นพลังสีทองพลังของความสดใสแต่มันจะถูกเมฆหมอกแทรกบ้างแหละในช่วงตลอดปีอ่ะมันจะมีเข้ามาบ้างนะคะแต่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะแต่จะช้าจะเร็วมันอยู่ที่วาสนาบารมีของคุณด้วยนะคะที่จะทำให้บุญน่ะมันมาช่วยเร็ว หรือว่าช้านะหรือว่าหลงไปยาวเลยอะไรแบบนี้นะขึ้นอยู่ที่ตัวเราเป็นหลัก มาดูหนึ่งสำรับสุดท้าย มาดูกัน แต่คุณมีบุญอยู่นะบุญมันจะส่งผลนะคะเวลาที่คุณตกยากมันจะมีคนช่วยเหลือ นะคะจะมีบางอย่างช่วยเหลือถ้าไม่ใช่คนก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ มาดูกันต่อนะคะ Page of Wands Page of Wands มาอีกแล้วนะคะ เด็กเหรียญนะคะสำรับแรกไม่มามาสำรับนี้5คทา อันนี้อะไร Strength นะคะ King ดาบมาอีกแล้วนะคะความแข็งแกร่งนั่นเองนะปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ ความแข็งแกร่งความอดทน นะแต่ตัวคุณเองจะมีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> จะมีความอดทนน้อยหน่อยแต่ถามว่ามีไหมมีนะกับการที่ว่าเวลาแบบมีเรื่องอะทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะอดทนมีความอดทนแหละแต่จะอดทนได้ไม่นานนะ <laughs> เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บอกคือให้ใช้เมตตานะคะ ให้ใช้เมตตามากๆแล้วคุณจะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นมาดูกันต่อนะคะอีก5ใบสุดท้ายมาดูกัน โอ้ไพ่ High Priestess นะคะ10ดาบ Magician โอ้ Seven of Cups 7ถ้วยนั่นเองแล้วก็ไพ่ Justice เนี่ยสุดท้ายก็เป็น Major อีกแล้ว Major ขึ้นเยอะ นะคะ High Priestess นะคะพลังจิตแรงมากนะ Six Sense เซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ของคุณแม่หมอบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามาเต็มนะคะทั้งพลังกายพลังใจพลังจิตพลังสมองทุกอย่างมันมาครบเลยนะเพราะฉะนั้นชาวเมถุนไม่น่าห่วงในปีหน้าต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามนะแต่คุณก็แม่หมอมองว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยกฎแห่งกรรมนะ เพราะฉะนั้นทำดีไว้มากๆ สร้างคุณงามความดีให้กับชีวิตของตัวเองไว้มากๆ มันเป็นทางออก มันเป็นทางรอดด้วยนะคะ ลองสังเกตดูนะทำไมคนรวยอ่ะที่เขารวยเนี้ยบางทีเขาแบบอาจจะไม่ได้บางคนได้เงินมากๆ แบบไม่ได้เหนื่อยมากนะ แต่บางคนแบบได้เงินน้อยแต่เหนื่อยหนักมากเลยทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือว่าทำงานแบกปูนตากแดดอะไรอย่างเงี้ย แต่รายได้ต่อวันหลักร้อยอย่างเงี้ย แต่บางคนแบบเดินสวยๆในห้องแอร์รายได้เป็นแสนอะนะ นี่แหละมันเป็นบุญที่คอยเกื้อหนุนนะคะ เกื้อหนุนให้แบบเราไม่ได้มีชีวิตที่ต้องเหนื่อย นะอันนี้ลองสังเกตลองเปรียบเทียบดูนะคะ นะ พลังสติปัญญาของคุณต้องบอกว่าเลิศเลอมากๆนะไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาการหาทางออกนะการโน้มน้าวการพูดมันแพรวๆไปหมด ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ผลักดันให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยในปีหน้านะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ